ร้อนมากแก้มแดง
โอเคนะครับ เราก็ นะมาสถานที่2ในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนาะอยู่บริเวณเดียวกัน นะครับนะเนื้อที่ แรกสร้าง นะครับทั้งวัดและก็ทั้งวัง130 ไร่ นะครับ
130 ไร่
130 ไร่ นะครับแต่ว่าพอรัชกาลที่2นะครับมีการขยายเขตพระราชฐานชั้นในเพิ่มออกไป นะครับปัจจุบันจึงมีเนื้อที่152 ไร่ 2 งาน 152.2 เนาะเพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นเอเคอร์
12 งาน
นะครับมันก็ประมาณ 60.8 นะเพราะฉะนั้นเราคิดง่ายๆ
8
ประมาณ 60 เอเคอร์ ประมาณ 60 เอเคอร์ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะใหญ่กว่าที่อยุธยา ประมาณแค่2 ไร่ 2 งานเท่านั้นเองครับเพราะว่าที่อยุธยาเนี่ย150 ไร่ ทั้งวัดทั้งวัง นะก็คือว่าศรีสันเพชรแล้วก็วัง อยุธยาเนี่ย150 ไร่ นะที่นี่152 ไร่ 2 งาน นะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญ ทุกทริปทุกทัวร์นะครับที่มาเมืองไทยก็ต้องมาที่วัดพระแก้วนะ ถ้าเรามาโดยรถบัส นะรถบัสก็จะไปจอดที่สนามหลวง ตรงฝั่งธรรมศาสตร์ นะก็คือฝั่งทางทิศใต้ของสนามหลวง นะครับรถจอดเราเสร็จเรียบร้อย นำนักท่องเที่ยวลง รถรอไม่ได้นะครับ รถก็จะวิ่งไปจอดที่อื่นแล้วแต่เขาจะไปจอดที่ไหน นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพาเขาเดินมาลงที่ บันไดเลื่อนเมื่อกี้นี้แหละแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำตรงใต้ดินที่เราไปเมื่อกี้ตรงนั้นก็คือจุดนัดพบ นะถ้าเกิดว่าท่านมารถตู้ เขาก็จะมาส่งลงที่เราลงเมื่อกี้นี้เลย ตรงหน้าวัดมหาธาตุเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เดินลงมาเพราะรถตู้มันจะวิ่งเข้ามาได้นะครับนะแต่ว่าต้องเลี้ยวขวาไป ผ่านท่าพระจันทร์นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็น2แบบเนาะ ที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ นะลูกค้าเข้าน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านพาเดินขึ้นมาเสร็จนะปัจจุบันนะเปลี่ยนทางเข้ามาเขตพระราชฐานเป็นประตูมณีนพรัตน์ เนาะในอดีตคือประตูวิเศษชัยศรี เนาะนะครับเพราะว่าจะมีพระทวารหรือประตูรอบพระทวารทั้งหมด12 ประตู 17 ป้อม นะเพราะนั้นก็จะเป็นประตูที่เขากำหนดทางเข้ามานะปัจจุบันนี้คือประตูนะครับมณีนพรัตน์
มณีนพ
นะเราเดินเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะต้องวนมา ทางที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นี้คือทางด้านทิศตะวันออก นะเพื่อเดินเข้ามาสู่ที่วัดพระแก้วเป็นที่แรก เนาะก่อนที่เดินไปสู่ด้านนี้ที่มีธงเนี่ยคือพระราชวัง นะ ธงนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางเลยเนาะเดิมจะเข้าประตูวิเศษชัยศรี นะครับเนาะทิศเดียวกันคือทางด้านทิศเหนือ แต่ว่าวิเศษชัยศรีเดินเราเดินเข้าประตูนี้คือประตูทิศ ตะวันตก เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็จะเปลี่ยนทิศนะเป็นประตูทางด้านทิศตะวันออกแทน นะเราเข้ามาทางมณีนพรัตน์แล้วก็เดินวนมา ซื้อตั๋ว นะแล้วก็วนเข้ามาประตูทางนี้คือประตูทางเข้าสู่วัดพระแก้ว
ทุกทัวร์ก็ต้องใช้เส้นทางนี้
ทุกตัวต้องเส้นทางนี้เท่านั้น
แต่เห็นมีกลุ่มหนึ่งที่เขามาทางนี้คือเขาไม่ใช้แล้ว
ใช่ตรงนี้เขาไม่ใช้แล้วครับเลิกแล้วปิดแล้วตอนนี้ถาวร เนาะวันนั้นก็ไม่ห้ามแล้วครับเข้าได้ทางเดียวเท่านั้น แล้วก็เดินก็เป็นวงกลมออกก็ออกทางเดียวนะจะเดินย้อนกลับไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเดินทางเดียวเป็นวันเว นะเพราะนั้นเราบอกนักท่องเที่ยวว่าเดินที่นี่ต้องเดินตามฉันนะถ้าคุณหลงไปนะครับหากันไม่เจอนะครับแล้วจะไปประกาศที่ไหนเนี่ยมันไม่มีลำโพงนะเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าให้เดินตาม ถ้าคนไหนจะถ่ายรูปเราก็ต้องบอกให้เขาถ่ายเป็นจุดแล้วนัดเจอตรงนั้นเป็นจุดๆไป ไม่ใช่ว่าคุณเดินตามอิสระอย่างเงี้ยตายครับหากันไม่เจอแน่นอนนะเพราะนั้นต้องนัดนะเวลาให้เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้แต่เดิมคืออะไร จุดที่เราอยู่ตรงนี้แต่เดิมนะครับคือชุมชนคนจีน และคนเวียดนาม ที่เรียกว่าชาวยวน นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะตามแผนที่นี้เห็นไหมครับ ชุมชนคนจีน ชุมชนคนยวนเห็นไหม แผนที่นี้ท่านก็หาได้เนาะอากูรู้ทุกเรื่อง เข้าไปนะครับแล้วก็ท่านก็ไปโหลดมาปริ้นออกมานะหนังสือเล่มนี้ก็ นะใช้มา30 ปีแล้ว นะเพราะว่านะครับถึงแม้ปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีนะครับเนาะมีโทรศัพท์มี iPad แต่บางทีอย่างเงี้ยฝนตกเนี่ยแล้วกล้าถือมาก เดี๋ยวไฟดูดบ้างไฟช็อตบ้างนะหรือบางทีนะฮะทำงานดึกกลับบ้านลืมชาร์จ มาเปิดไม่ได้ ใช่ไหมนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับเดินแดดบ้างแดดส่องเข้ามาตรงจอมองไม่เห็นอีกเพราะฉะนั้นกระดาษนี้ อาจจะ low tech นิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ใช้ได้ดีเนาะอาจารย์เนาะ น้ำดูดีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับก็ใช้เนาะนะคนจีนคนยวนเห็นไหม
มีข้อสอบใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ถูกต้องครับ
ข้อสอบ
ทั้งหมดที่พูดเนี่ยอยู่ในข้อสอบเลยนะตรงนี้เห็นไหมนี่คือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะเจ้าพระยาเนาะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลจากทิศเหนือเนาะลงมาไปออกทิศใต้ใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเส้นทางครับแล้วที่เรานะครับไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือวัดสลักนี่เห็นไหม วัดสลักนี้เห็นไหม
วัดสลัก
วัดมหาธาตุเมื่อกี้
เป็นวัดเล็กๆหรือว่ามันใหญ่
วัดเล็กๆเลยนะสมัยก่อนนี้วัดเล็กๆแล้วพื้นก็เป็นดิน นะเลอะๆ
ชาวบ้านเขาอยู่กัน
ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้นคำว่าสลักเนี่ยนักวิชาการก็สันนิษฐานว่ามันมาจากกลุ่มช่างสลักไม้ นะก็เป็นงานสลักอยู่ตรงนี้แหละเล็กๆนะตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะแล้วก็ท้ายทางโน้น ที่ใต้วัดโพเห็นไหม วัดโพ ตรงนี้เป็นชุมชน
อาจารย์แล้วศิลปากรมาแทรกได้ไงล่ะคะ
อะไรนะครับ
ศิลปากรมาแทรกตรงกลางได้ไง
เดี๋ยวไล่ฟังเดี๋ยวไล่ฟัง นะก็คือนะครับนะรัชกาลที่หนึ่งนะท่านบอกว่านี่ พระราชวัง หรือท้องพระโรงของพระเจ้ากรุงธนบุรีตรงนี้เห็นไหมครับ
วังเดิมราชวังเดิม
นี่ นะครับเห็นไหมพระราชวัง เล็กมากเลย นะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีวัดสองวัดขนาบอยู่ครับคือวัดแจ้ง แล้วก็วัดท้ายตลาด ปัจจุบันคือวัดโมลีโลกยาราม
ได้ละได้ละ
นะสองวัดขนาบอยู่ขยายพื้นที่วัง
ไม่ได้
ไม่ได้ นะอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สองท่านเห็นไหม
น้ำ
โค้งน้ำแบบนี้
มันจะเซาะ
ไหลจากทิศเหนือมา กัดเซาะตลิ่งทางนี้หมดเลย ตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาถูกกัดเซาะตลิ่งพังทลายหมด นะเพราะฉะนั้นก็เหตุผลที่สอง เห็นไหมใครมีบ้านริมน้ำ ก็จะรับประสบการณ์แบบนี้มาแล้วเนาะนะครับแถวแหลมฟ้าผ่า ที่ปากน้ำอ่ะ ประชาชนออกมาถือโฉนดมาเฮ้ยที่ฉันไม่มีแล้ว คือมันโดนกัดเซาะหายไปทั้งแปลงเลย นะครับซึ่งทางการตอนนี้ก็คือต้องไปทำไมฮะลงเขื่อนเนาะแล้วก็ทำไมฮะทำให้กู้แผ่นดินกลับคืน เพราะฉะนั้นตรงนั้นจึงชื่อว่านครเขื่อนขันไง ต้องมีเขื่อนเพื่อป้องกันพื้นที่ขันก็คือเขตพื้นที่ นครเขื่อนขัน พระประแดง ติดแม่น้ำตรงเจ้าพระยาใช่ป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่3คือ
ประสาท ขนาดหล่นถูกรองเท้าเนี่ย
เห็นไหม นี่คือกำแพงเมือง ล้อมรอบเมืองธนบุรีนะ เมืองธนบุรีไม่ใช่ฝั่งธนนะครับ เมืองธนบุรีคือเมืองที่คร่อมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ยเห็นแนวกำแพงไหมครับ เนี่ยแนวกำแพงเมือง
คือรวมทั้งฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้ด้วยนะไปถึงบริเวณคลองหลอดอ่ะ หน้ากระทรวงมหาดไทยอ่ะนั่นคือแนวกำแพงเมืองเดิม
เขาจงใจป่ะคะอาจารย์ให้เป็นอกแตกอะ
เพราะ
ใช่เป็นเมืองแบบนี้เลยอ๋อนะครับเพราะนั้นนี่เราเรียกว่าเป็นเมืองอกแตก
จงใจ
นะครับอ๋อ
แต่ก่อนเห็นบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นคลองขุดใช่ไหมครับ
สมัยพระเจ้ากรุงธน ครับ ถูกครับตรงนี้นะครับสมัยก่อนตรงนี้คือเป็นลักษณะของ
ยังไม่มี
เส้นทางน้ำเล็กๆที่ไม่ได้เชื่อมกัน เนาะแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมคือไหลลงมาปุ๊บมาตรงนี้นะครับไหลไปออกตลิ่งชันอ้อมานี่มาออกตรงนี้แล้วก็ไหลลงทางนี้
กอกใหญ่
เนาะปัจจุบันนี้แม่น้ำเดิมกลายเป็นคลองคือคลองบางกอกน้อย แล้วก็คลองบางกอกใหญ่ นะแต่ว่าตรงส่วนนี้ปากคลองบางกอกน้อยกับบางกอกใหญ่เนี่ยเป็นการขุดเชื่อมกันในสมัยของสมเด็จพระชัยราชา กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา นะเมื่อปี 2085 2085 นะขุด
มีข้อสอบด้วยใช่ไหม
คลองเชื่อมกัน คนนี้ไม่ออกหรอกตัวเลข
2085ไม่ออก
ไม่ออกนะ
ออกเป็นหวยแทน
เอาเป็นหวยแทนถูกต้องนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนะครับการขุดเชื่อมขึ้นมาทำให้แม่น้ำเปลี่ยนทางเดินเนาะมันเรื่องอะไรมันจะโค้งไปทางนี้มันก็ไหลทางนี้ทางตรงพอไหลมาเรื่อยๆเลยกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เนาะตอนนี้นะครับคนก็จะรู้กันว่าอ๋อนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา คราวนี้ นะครับ ข้อสอบก็ออก ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาจุดกำเนิดอยู่ที่ไหนครับ
ต้น
นครสวรรค์โอ้ข้อนี้ใครตอบไม่ถูกก็โอ้แย่เลยนะ
ต้นน้
นะแม่น้ำ คือที่นครสวรรค์เนาะออกทะเลที่
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับเคยมีบางคนตอบสมุทรสงครามเฉยไม่ใช่เนาะสมุทรปราการนะครับ เขาถามว่าแม่น้ำยาวกี่กิโล
347
372 กิโล
372
372นะครับ 372 กิโล
372 กิโล
ปีข้อสอบแล้วนะ
โอ้เท่ากันกับเลขวัดเลย
อันนี้อยู่ในข้อสอบ
ข้อสอบ
เท่ากับเลขวัดเลย 372
เห็นไหม
372 แม่น้ำเจ้าพระยา 372
เห็นไหม นะครับ372เนาะ
72 นี่ได้ยินตั้งแต่เช้าแล้วนะ
นะครับอันนี้นะ ก็ยืนชาญใช่ไหม
วัดนู้นไง
ต้องไปซื้อแล้วแหละ
ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
ฟังใกล้ๆช่วยพี่ฟังด้วยได้ได้ได้
รัชกาลที่ 1 ท่านก็เห็น 3สาเหตุนี้ 1วังแคบขยายยาก 2นะครับก็เป็นเมืองที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะตลิ่ง 3เป็นเมืองที่มีแม่น้ำผ่ากลางเหมือนเมืองพิษณุโลก2แคว เนาะเพราะนั้นก็เลยทำให้ป้องกันเมืองยาก3สาเหตุนี้นะรัชกาลที่ 1ก็เลยบอกว่าไม่เอาละ มาสร้างวังใหม่ดีกว่า ท่านก็มาดูชัยภูมิตรงนี้เลยครับ เหมาะมากเพราะว่าเหมือนกับที่อยุธยาติดกับแม่น้ำลพบุรีเนาะ นะที่นี่ท่านก็เลยบอกตรงนี้ชุมชนริมน้ำเหมือนกันเนาะให้คนจีนนะครับไปอยู่เยาวราชตั้งแต่คลองสำเพ็งไป
ผมว่า
นะครับ
ออกนอกเขต
ใช่
กำแพงคล
ออกนอกเขตกำแพงไปใช่
องมอญ
นะครับแล้วก็ชุมชนยวนก็ไปอยู่ตรงปัจจุบันก็จะเป็นอุทยานรัชกาลที่ 9ตรงนางเลิ้ง
นางเลิง
ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็จะเรียกว่าเกตอีเลิง เพราะว่าคำว่าอีเลิงมาจากตุ่มครับตุ่มใส่น้ำเขาเรียกว่าตุ่มอีเลิง ตุ่มใหญ่ๆอ่ะตุ่มน้ำฝนอ่ะนะครับเขาเรียกว่าอีเลิง คราวนี้คนรุ่นหลังบอกว่าไม่เพราะเลยนางเลิ้งคนก็เลยไม่รู้ความหมายมันคืออะไรว่านางเลิ้ง เนาะคนชื่อเลิ้งเหรอคงไม่มีเนาะอะไรนะครับความหมายบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับเนาะปัจจุบันก็จะเป็นร้านของกินเนาะท่านใดไปเดินตลาดนางเลิ้งอะไรอย่างตรงนั้นนะครับแต่ก่อนก็เป็นสนามม้าใช่ไหม
แล้วอาจารย์แล้วชุมชนชาวยวนที่อยู่หลังหอสมุดชาตินี่หมายถึง
ตรงนี้ครับผม อันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งครับคือไม่ได้อยู่ที่เดียวย้ายไปที่แต่คนจีนเนี่ยไปอยู่ที่เดียวแต่ยวนเนี่ยอยู่เยอะมากเลย เนาะนะครับตรงแถวสนามม้าจะเห็นชัดอยู่เพราะว่ามันจะมีวัดอยู่วัดหนึ่ง คือวัดสมณัมวิหาร สมณฐานก็เป็นวัดยวนนั่นแหละครับ อยู่ตรงใกล้ๆสนามม้านางเลิ้งปัจจุบันก็คือตรงอุทยานรัชกาลที่9อ่ะตรงกันข้ามอ่ะเนาะนะครับ
แต่วัดซานตาครูซก็คนยวนเยอะนะคะ
อาจารย์ครุสก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ฝั่งโรงเรียนราชพินิจเหรอคะอาจารย์
ฝั่ง
หรือพระนครพนิชพระนคร
พระนครฝั่งพระนครฝั่งพระนครเนาะนะครับก็จะเป็นตรงนั้นเนาะเพราะนั้นคนยวนก็ไปอยู่หลายที่นะครับเนาะ
อาจารย์นี้ต้องเช็ด
นะครับอันนี้ก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้ย้ายไป รัชกาลที่หนึ่งก็เลยโปรดให้สร้างขึ้นที่นี่ ที่นี่สร้างขึ้นเมื่อปีคศนะ เพราะว่าเราจะใช้คศเป็นหลัก นะก็คือ1782
1782
นะครับก็ตรงกับพศ2325
1782
มีข้อสอบ
สร้างกรุงเทพ
ข้อสอบออกแน่นอนครับ 1782
1782
สร้างกรุงเทพ
นะ ปีสถาปนากรุงเทพมหานคร
2000
นะ6 เมษายน 2325 นะ April the 6th 1782 นะ1782นะก็ใช้เวลาสร้างที่นี่3
6 เมษายน
ปี ทั้งวัดทั้งวัง3 ปีเนาะ เพราะนั้นก็เสร็จนับ72ด้วย82ด้วยเนาะก็เสร็จ1784 1782เสร็จ1784นะ3
1784
ปีในการก่อสร้าง นะครับ ซึ่ง ที่เสร็จไม่ใช่ทั้งหมดที่เราเห็นนี่นะครับตอนสร้างเสร็จมีแค่บางส่วนที่สร้างสมัยการที่1นะครับแน่นอนที่สร้างสมัยการที่1นะครับมีอะไรครับพระอุโบสถ ข้างหลังเราเนี่ย
ตรงนี้เป็นพระอุโบสถ
พระอุโบสถ พระอุโบสถสร้าง
แล้วทำไมไม่มีพระอยู่
เพราะว่าที่นี่เป็นวัดประจำพระราชวัง ลักษณะวัดประจำพระราชวังคือวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สร้างสมัยการที่1ครับรัชกาลที่1ท่านสร้างพระอุโบสถ
ไม่ใช่วิหาร
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวมีเนี่ยฮะมีเสมาอยู่เนี่ย นะท่านก็ย้ายพระแก้วมรกตจาก พระเจ้า วัดแจ้งนะฮะจากวัดแจ้งมาไว้ที่นี่
อ๋อย้ายอุโบสถมาจากวัดแจ้งวัดอรุณ
ย้ายพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
พระแก้วมรกต จากวัดแจ้งมาไว้ที่นี่
เป็นพระประธาน
นะเป็นพระประธานที่นี่เลย นะครับเนาะสร้างเสร็จเรียบร้อยก็ไปสถานไปเสมานะครับสร้างอะไรต่อระเบียงคด รัชกาลที่1แล้วสร้างอะไรอีกครับสร้างพระมณฑปอยู่ตรงโน้น นะเดี๋ยวเดินไปจะเห็นนะสร้างพระมณฑป
พระบิดร
ไม่ใช่ครับพระมณฑป แล้วก็สร้างพระปราง8 องค์ เดี๋ยวเดินไปจะเห็นแล้วก็อะไรนะ
ทำไมเป็นเลขแปด
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีฮะเอาทีละอย่างทีละอย่าง
ใจแล่น
นะครับแล้วก็สร้างอาคารอยู่อาคารหนึ่งประดิษฐานพระพุทธรูป นะครับอันนี้คือสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นสมัยการที่1 นะที่เหลือค่อยๆเพิ่มขึ้นไป นะในแต่ละรัชกาล นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สร้างสมัยที่หนึ่งคือ พระอุโบสถ พระระเบียงคตพระมณฑปพระปราง8องค์แล้วก็อาคารหรือศาลพุทธรูป1องค์ซึ่งปัจจุบันรื้อไปแล้ว นะครับนี่ก็คือสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นรัชกาลที่1แล้วก็สร้าง พระราชวังด้วยพร้อมกันก็คือพระที่นั่งนะในอดีตชื่ออมรินทราภิเษกปราสาท
อมรินทราภิเษกปราสาท
ปัจจุบันไม่มีแล้วไฟไหม้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นรัชกาลที่ 1เป็นไม้ฟ้าผ่าไฟไหม้ไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้คือสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้น
เป็นไม้เหรอ
ต่อมานะครับรัชกาลที่3ก็มาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆรัชกาลที่5รัชกาลที่7แล้วก็หมดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการสร้างเพิ่มมีแต่ซ่อม นะครับนี่ก็จะเป็นการสร้างนะแหล่งก่อสร้าง ตั้งแต่รัชกาลที่1ครับรอหนึ่งกำแพงทั้งหมด แต่ว่าของเดิมเนี่ยนะครับ ก็เป็นดินก่อน ใช่ครับใช่แล้วแต่กับเดินหน้าถอยหลังก็ได้หมดเลย พร้อมกันหมดเลยเดินหน้าถอยหลังก็ได้เนาะนะครับก็เริ่มต้นก็คืออะไรครับวิมานเทเวศวิเศษชัยศรี ครับมณีนพรัตน์สวัสดิโสภานะครับเทวาพิทักษ์อะไรไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็จะหมดเลยนะ12ประตูเนาะชื่อก็คล้องจองกัน นะครับโอเคเนาะเราทราบแล้วนะสาเหตุทำไมถึงสร้างที่นี่ นะครับเพราะนั้นชื่ออย่างเป็นทางการที่นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นะพระแก้วมรกตมีชื่อเป็นทางการว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
มีข้อสอบ
แน่นอนครับ ไอชื่อยากๆเนี่ยชอบออกมาก นะครับเนาะคราวนี้เรามาตรงนี้ทำไม เพราะว่าเวลาเราเที่ยว เราต้องเดินตามเข็มนาฬิกาจะเห็นว่ากลุ่มนี้เดินผิดข้างแล้วครับเนี่ย นะครับไม่รู้ใครนำนะเราต้องเดินไปทางนี้ ไม่ใช่เดินไปด้านนี้ นะก็คือต้องเดินหันด้านขวา เข้าหาอาคารสำคัญ
มัน
เนาะเราเรียกว่าเดินตามเข็มนาฬิกา
ไม่มีมหา
You have to walk follow the clockwise นะ means that you follow the auspicious way เดินในเส้นทางที่เป็นมงคล If you walk anti-clockwise mean you will go back to your origin นะ you will dead soon นะครับเพราะนั้นนี่เราต้องเดินตามนี้ถึงจะถูก นะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราต้องเดินนะตามนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ครับทำไมถึงมาจุดนี้นะครับเพราะว่านะครับจุดนี้เราจะได้เห็นสิ่งก่อสร้างที่หลากหลายเนาะนะครับอันที่หนึ่งคือนี่ครับ มองไปเนี่ยฤาษีดำๆเห็นไหมครับ ฤาษีเห็นฤาษีไหม
เห็น
ตรงนี้นะครับรัชกาลที่3ครับ โปรดให้สร้างฤาษีขึ้นมาที่นี่ นะครับเราเรียกว่า the hermit นะหรือว่าเรียกว่า the patron นะ patron แปลว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์อะไรครับอุปถัมภ์ยาสมุนไพรนั่นเอง เพราะท่านมองไปด้านหน้าของฤาษีท่านจะเห็นว่านะครับมีหินบดยาอยู่ เห็นไหมเขาเรียกว่า pestle and grinding stone pestle ก็คือสาก ที่เป็นแท่งกลมๆนะส่วนที่เป็นฐานก็คือ นะฮะหินบดยาเขาเรียก grinding grinding คือบด ไม่ใช่แบบครกนะอันนี้จะเป็นหินบดยา นะครับแบบนี้เนาะเอาหินกลิ้งลงไป นะนึกออกไหมเราเอาสมุนไพรวางลงไปแล้วก็หินกลิ้งลงไป นะครับเนาะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนก็จะมา
ร้อนมากสิ
ไหว้เพื่อที่ยาตัวเองใช่ไหมฮะจะได้มีฤทธิ์
ขอบคุณค่ะ
ตามที่ต้องการเนาะนะครับก็เลยถือว่าเป็นบิดาแห่งยา นะบางคนก็เลยบอกว่านี่อาจจะเป็น หมอประจำตัวพระเจ้าหรือเปล่านะอาจจะชื่อชีวกะโกมารภัจหรือเปล่า นะแต่อันนี้ไม่ยืนยันนะแต่หมายความว่าจริงๆแน่ๆก็คือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ยาสมุนไพรโบราณ ครับ เห็นไหมนั่งยิ้มอยู่นะ นะครับ รัชกาลที่3นะ เช่นเดียวกับ ยักษ์ยืนประตู ยักษ์ยืนประตูนะครับนะวัดพระแก้ว มีทางเข้าทางออก7ประตู แต่มียักษ์ทวารบาลตัวใหญ่6ประตูเท่านั้น6คู่เท่านั้น นะ12ตน รัชกาลที่3เหมือนกัน นะรัชกาลที่3ท่านสร้าง นะยักษ์ต้นแบบอันนี้ มาจากวัดแจ้ง วัดอรุณ ต้นแบบคือวัดอรุณ แล้วท่านก็เอาแบบมาสร้างที่นี่ นะครับซึ่งยักษ์ทั้งหมดมาจากเรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์ของไทย นะครับ ทำไมถึงใช้ยักษ์เพราะว่ายักษ์มีความแข็งแรงเข้มแข็งมีบารมีสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองได้และจะเห็นว่ายักษ์นะครับมองไปทางพระอุโบสถนะ นี่อุโบสถอยู่ตรงนี้ แสดงว่ายักษ์กำลังคุ้มครองพระแก้วมรกตครับ นะไม่หันไปข้างนอกเนาะหันเข้าไปทางนี้เพราะว่าพระพุทธรูปอยู่ในนี้ นะเพราะนั้นก็คือคุ้มครอง นะแต่ว่า ประตูทิศเหนือ นะจะไม่มียักษ์ตัวใหญ่ เหตุผลง่ายนิดเดียว พื้นที่แคบครับ สร้างไม่ได้ถ้าสร้างไม่มีที่เดิน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทำให้จะมียักษ์ตัวน้อยๆ2ตน ยืนอยู่แทนเป็นเบบี้ อยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวจะพาไปดู นะถ้าจะเห็นนะตัวเล็กๆน่ารักมากเลยนะเพราะฉะนั้นจะมีตัวใหญ่แค่12สูงจากฐานเลยเนาะถึงยอด6เมตรเท่ากันหมด ทุกตน นะ6 เมตร 6 meters high นะ6 เมตรเนาะนะครับแล้วก็แต่ละตนก็จะมีชื่อ นะเวลาท่านไปท่านไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาเขียนชื่อภาษาไทยครับ นักท่องเที่ยวถามชื่ออะไรบอกนี่ชื่อนี้ครับทำไมคุณรู้ผมเป็นไกด์
อาจารย์
จริงๆก็เหลือไปดูอ๋อ วิธีการ นะเพราะฉะนั้นไกด์ต้องเป็นช่างสังเกตไง
ติดแท็กแล้ว
ต้องดูใช่ไหมอธิบายI know everything อ่ะบอกทำไม you know อ่ะ because I'm a guide here
นี่ไง
I'm born here I have to know everything right
I'm pay a lot.
Yes oh no not that kind of thing นะครับแล้วก็นะครับ ที่ท่านนั่งอยู่นี่
จัง
ที่ท่านนั่งอยู่นี่ครับ แรกสร้าง รัชกาลที่1เหมือนกันแต่ว่าไม่เห็นแล้วตอนนี้ก็คือทำขึ้นใหม่สมัยรัชกาลที่5ของเดิมเป็นไม้ นะครับเรียกว่าศาลารายครับที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย ศาลาราย เนาะที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยครับเรียกว่าศาลาราย จุดประสงค์นะครับเนาะให้คนนั่งพักผ่อนอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ให้นั่งฟังเทศน์ฟังธรรม เวลาที่มีการนิมนต์พระจากวัดต่างๆมาสวด นะก็จะมีคนมานั่งเนี่ยตามนี้แหละครับของเดิมเป็นไม้พังไปหมดแล้วอันนี้รัชกาลที่5มาสร้างใหม่เห็นไหมเป็นแผ่นหินอ่อน นะเป็นปูนเนาะนะมี12หลังทั้งหมด นะครับนะจะมีเลขกำกับไว้นะ ทั้งหมดมี12หลังด้วยกันนะครับอยู่รอบนี้เลย เราเรียกว่าศาลาราย
พื้นปูนนี้ตั้งแต่สมัยร .3
พื้นปูนรัชกาลที่5เช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราถึงเรียกว่าศาลาลายภาษาอังกฤษใช้คำว่าลาย line L I N E D เลยครับ line pavilion เพราะว่าวางตามแนวเป็นเส้นตรงไงก็เลยเรียกว่า line pavilion นะถ้าเราอยากจะใช้คำอื่นนะเราก็ใช้คำว่า subordinate นะ subordinate ก็คือย่อยๆนะ subordinate ก็คือย่อยๆนะ subordinate นะแต่ว่าท่านใช้ง่ายสุด line pavilion pavilion ก็คือศาลาเนาะนะครับศาลาที่มีผนังแบบนี้เรียกว่า open pavilion open ก็คือไม่มีผนัง นะเพราะนั้นเราเรียกว่า line open pavilion
มีอยู่กี่หลังครับ
12 หลัง นะมีเลขกำกับด้วยท่านเดินดูก็ได้มี12หลัง เนี่ยเรียกนี้7แล้วข้างหน้า8เนี่ยไล่ไปโน้น 12 นะครับ
ทำไมคุณรู้ 12เลขไทยอ่ะ
ไม่ได้ใครเห็นไหมฝรั่งไม่รู้เห็นไหม
ฝรั่งไม่รู้อีก เรียบร้อยเสร็จเรา
I born here ตรงนี้นะครับส่วน ตุ๊กตา พวกนี้นะครับเห็นไหมนะครับเขามีรูปตอนที่ค้นพบเห็นไหมนี่ รูปตอนที่ค้นพบเห็นไหมครับนี่ นะครับ นี่เป็นภาพเก่า เมื่อครั้งรัชกาลที่5รัชกาลที่5วัดพระแก้วสร้างมาครบ100 ปีพอดีครับ รัชกาลที่5เลยโปรดให้ช่างนะครับแกะสลัก
ไม่ใช่
นะครับจากเมืองจีนเนาะเอามาไว้ที่นี่ครับนี่ เห็นไหมนี่ภาพเก่า หลังจากนั้นรัชกาลที่ 6 ตุ๊กตายังอยู่ครับ พอถึงรัชกาลที่
เห็นไหมอันนี้ไหม
7 พระองค์ท่าน
ไม่ได้กินได้พี่ไปเลย
นะครับโปรดให้
เอา พี่อัดเสียงมือถือ
ย้ายไปเก็บเอาไว้ ช่างก็ไม่รู้จะเก็บที่ไหนครับก็เลยไปฝังเอาไว้ ไปฝังไว้เนาะใต้ดิน รัชกาลที่ 10 มีการที่จะเปลี่ยนประตูทางเข้าที่เรามานี่แหละแล้วก็มีการซ่อมขุดอุโมงค์ ก็เลยขุดนี่ฮะเจอเห็นไหมตุ๊กตานี่ เห็นไหมนี่ แล้วการนี้แหละครับ นะแล้วก็โปรดเกล้าให้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิ เป็นผู้ที่นะครับมาชี้จุดเอาตุ๊กตามาวางที่เดิม เห็นไหมเนี่ย นะครับมี100 กว่าตัวนะก็มาวางไว้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ครบนะ มีบางส่วนยังเก็บไว้อยู่ นะครับเนี่ยวางตามรูปถ่ายเท่าที่มีหลักฐาน นะ อันนี้เป็นรูปครั้งแรกที่ 5นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่เกี่ยวกับตุ๊กตาอับเฉานะ ไม่เกี่ยวกับตุ๊กตาอับเฉาไม่ใช่อันนี้ทำรัชกาลที่ 5 ในคราวกรุงเทพ100 ปี หินอ่อน100 ปีเนาะ โอเคนะ ตรงนี้ เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
Any questions? Understood, right? Completely?
โอเค understand.
Yes. Okay, please go this.